สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ธีรเกียรติเจริญเศรษฐศิลป์นะครับ คนทั่วไปก็เรียกว่าหมอที ก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับ สวัสดีครับ
เราจะทำตามสัญญา
พวกผมตั้งแต่รัฐบาลนี้เข้ามาเนี่ยก็ได้มีการหยุดการประเมินที่ใช้กระดาษนั้นอย่างมหาศาลเลย ได้มีการเปลี่ยนแปลงกฎหมายสมศเปลี่ยนกฎกระทรวง งั้นรอบใหม่เนี่ยจะไม่มีการใช้กระดาษครูจะไม่เป็นภาระ คนที่รับผิดชอบคือผู้อำนวยการโรงเรียน โดยตอบคำถามสั้นๆสามคำถาม คือหนึ่งโรงเรียนมีคุณภาพแบบไหน ข้อที่สองคุณรู้ได้ไง หลักฐานจะไม่มีการลงไปสั่งครูบอกว่าเอาหลักฐานมาสิ ข้อสามท่านต้องพัฒนายังไงบ้าง ท่านมีแผนยังไงในปีนี้ อาจจะแค่หน้าสองหน้าพอ
คำถามที่เกิดขึ้นคืออันดับหนึ่งเราจะให้การประเมินของโรงเรียนอะกลายเป็นการประเมินของคนคนเดียวต่อหนึ่งโรงเรียน อันดับสองคือผอ.ในระบบตอนนี้มีคุณภาพมากพอที่จะบริหารหรือว่าประเมินโรงเรียนได้อย่างกระทรวงศึกษาธิการต้องการหรือเปล่าผอ.ประเมินผิดหรือว่าประเมินอย่างไม่เป็นจริงครูก็เดือดร้อนอยู่ดีป่ะ
ถ้ามันทำได้จริงในเรื่องของภาระงานเนี่ยซึ่งมันลดลงผมว่ามันก็โอเคนะคือมันก็จะดีกับสุขภาวะของครูด้วยแต่ว่าผมว่ามันอาจจะต้องมีกระบวนการที่ทำควบคุมไปด้วยเพื่อทำให้แน่ใจว่าเมื่อภาระงานของครูและผอ.ลดลงแล้วเนี่ยเขาจะเอาเวลาช่วงนี้กลับไปอยู่กับนักเรียน
ก็ไม่เห็นว่ามันน้อยลงคือสุดท้ายยังไงผู้อำนวยการเขาก็ยังอยากได้แบบหลักฐานยืนยันจากคุณครูอยู่ดีคุณครูก็ต้องทำส่งไปให้ผู้อำนวยการเป็นรูปเล่มถ้าเขาไม่เห็นเป็นรูปเล่ม เดี๋ยวมาประเมินเขาก็ไม่โอเคอยู่ดีอะ
ขอเวลาอีกไม่นาน
ขณะนี้ล่าสุดเนี่ยก็ได้บอกแล้วว่าให้โรงเรียนมีสิทธิปฏิเสธ
อ่า
ภายในก็จะมีตัวชี้วัดเยอะแยะ ซึ่งเขาอย่าลืมก็ทำกันมาเป็นสิบสิบปีนะ ล่าสุดก็ขอให้ครูชี้แจงมาเลยว่างานอันไหนที่ไม่จำเป็นงานประเมิน
ถ้าเป็นไปได้ จะดีมากครับ แต่ถ้าลดงานพวกนี้ผู้บริหารผมจะเอาผลงานจากไหนนะ
ขอเวลาอีกไม่นาน
หน้าที่ธุรการฝ่ายธุรการก็ต้องรับผิดชอบ ถ้าคนไม่พอก็ต้องหาทางเสริม คือโรงเรียนเราขนาดเล็กเยอะนะครับ ต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบคน ขณะนี้มี หนึ่งหมื่นแปดพัน โรงเรียน รวมตัวเป็นธุรการได้ไหม ใช้ธุรการคนเดียว ซึ่งก็พอทำเนี่ยธุรการมันก็ต้องวิ่งเยอะ ถ้าวิ่งเยอะเราให้ค่ารถเขาได้ไหม คือมันต้องหาทาง
คิดแล้วเครียดธุรการหนึ่งคนต่อสี่โรงเรียนอะไรเงี้ยคือแบบไม่อยากจะนึกภาพถึง ผลประโยชน์หรือการแข่งแย่งเรื่องผลประโยชน์ที่มันจะต้องแบบตามมา
ขอเวลาอีกขอเวลาอีก
คือมันมีหลายระดับนะครับน้อง หนึ่งเนี่ยเรามีเขาเรียกโครงการครูคืนถิ่น ครูปีหนึ่งห้าพันคน ต้องมาจากถิ่นของเขา กลับไปทำงานที่ถิ่นเขา
ครูคืนถิ่นเนี่ยแต่ละคนก็อยากกลับไปที่บ้านครับแล้วเกณฑ์ออกมาเนี่ยสี่ปีคือย้ายแล้วเมื่อไหร่ผมจะได้ย้ายกลับ ย้ายย้ายไม่ได้ไงแล้วทำไมทุกคนไม่สามารถเข้าไปสอบในโครงการครูคืนถิ่นคุณเอาเกณฑ์เกรดมาวัดมาทำให้กรอบครูมันแคบลงทั้งๆที่ครูทุกคนควรจะได้เลือกไหมว่าอยากจะกลับไปสอนที่บ้านเกิดมากกว่า
ขอเวลาอีกขอเว
จัดแล้วก็ใช้ระบบคูปอง ครูไปตามที่ยุทธศาสตร์ของครูและตามความต้องการ
ทุกวันนี้เหมือนรู้สึกว่าเราได้แค่ชั่วโมง แต่เราไม่ได้คอนเทนต์อะไรเลย แล้วคนก็มาแย่งกันอบรมเดี๋ยวก็เต็มเดี๋ยวก็เต็ม สุดท้ายแล้วผมต้องไปอบรมเพื่อเพื่อเก็บชั่วโมง แต่ว่าถ้าถ้าปรับที่กระบวนการ เช่น ผมอยากจะฟอร์มทีมครูที่สอนสังคมด้วยกัน อยากจะเชิญอาจารย์ที่เรามองว่าคนนี้ให้ความรู้เราได้ โดยตรงตั้งงบตามระเบียบราชการเลย แบบเนี้ยผมว่าน่าจะโอเคกว่าการที่ผมต้องไปลงสมัครอะไรก็ไม่รู้ แทนที่ผมอยากจะได้ความรู้จากการอบรมนี่ตั้งหมื่นหนึ่งนะครับ เวลาลงไปทำจริงๆแล้วเสียดายเงินครับ
ปีที่ผ่านมาได้ให้เลิกสอบส่วนกลางให้โรงเรียนสอบ แต่สามารถมาใช้ข้อสอบส่วนกลางได้ ต่อไปจะยกเลิกบางวิชาและข้อสอบส่วนกลางในบางชั้นอีก บ้านเรามีส่วนกลางอันเดียวก็พอโอเน็ต
แต่เราก็จะยัง suffer กับโอเน็ตกันต่อไปนะคะ
และที่สำคัญหลายคนอาจจะไม่รู้เมื่อก่อน
คือสมมติโอเน็ตเป็นส่วนกลางก็จริงเนี่ยเด็กที่อยู่แต่ละที่เนี่ยรู้เหมือนกันหรือเปล่าพื้นที่ห่างไกลเด็กชนบท เด็กชานเมืองเด็กในเมือง องค์ความรู้ไม่เท่ากันครับ ดังนั้นเราเอามาวัดอะไรไม่ได้ของความเป็นส่วนกลางเนี่ย
เราแก้ปัญหาแต่ผมยังรู้ปัญหามีอีกเยอะนะครับ ปัญหามีอีกเยอะมาก และโรงเรียนท่านต้องการอะไร ที่จะทำให้พัฒนาท่านบอกผมขึ้นมา ถึงเลขาถึงบนได้หมดยุคโซเชียลมีเดียท่านไม่ต้องเกรงอะไรเลย ตอนนี้เขาฟ้องผมเยอะแยะนะ ระหว่างที่นั่งนั่งเดี๋ยวก็มีติ้งมาอยู่เรื่อยๆนะ
มันไม่ได้ระบุชัดเจนหรือละเอียดมากพอว่าคนที่ต้องทำงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยต้องทำอะไรบ้าง เมื่อคนที่ต้องเอาไปใช้หรือว่าถูกนำเอาไปใช้เนี่ยไม่เข้าใจก็เป็นปัญหาเพิ่มเติมขึ้นมาได้
อืมจริงเหรอต้องรับฟังกันต่อไปมั้งแค่ตอนนี้ยังมีคำถามเยอะอยู่พอสมควร
มันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย อันนี้คือคือสิ่งที่มันไม่ได้เห็นชัด หรืออาจจะแย่ลงก่อนด้วยซ้ำมันไม่ได้มีพื้นที่ปลอดภัยให้กับครูได้พูด หรือแม้กระทั่งนักเรียนที่เป็นส่วนสำคัญที่สุดทำไมไม่เปิดช่องเหล่านี้ให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในการพูดและออกแบบ นโยบายจากฐานข้างล่าง ไม่ใช่ข้างบนอยากจะแก้อะไรแล้วแล้วสุดท้ายก็ให้ข้างบนแก้อยู่ดี
คือหลักๆอ่ะเรามองเห็นถึงแบบความตั้งใจของท่านนะหลายๆจุดก็ เห็นด้วยโดยเฉพาะอย่างเรื่องของการยกเลิกโครงการต่างๆที่แบบโรงเรียนกลายเป็นเหมือนสนามทดลองอะไรบางอย่างแล้วคุณครูก็กลายเป็นคนที่จะต้องมาแบกรับโดยที่ไม่มีอำนาจในการต่อรองเพราะฉะนั้นอันเนี้ยชอบมากแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ท่านนะคะสำหรับการอ่านไลน์ที่จะได้เจอกับคุณครูไทยแน่นอนค่ะ